คนคงรู้ว่าท่านนายกท่านท่านนายกอนุทินประกาศว่าไทยจะเลื่อนเป้าหมายเร็วขึ้น สิบห้า ปี จากปี สองพันหกสิบห้า เป็น สองพันห้าสิบ เพื่อบรรลุเป้าหมาย Net Zero และหลายคนชอบ โทษทีครับเอ๊ะมัน ก็ อ่ะ โทษทีครับผม หลายคนก็ถามว่าแล้วมันทางการหรือเปล่า หรือว่ากฎหมายจะมาอะไรมาหรือเปล่า สิ่งที่ผมอยากให้คนจับตามองก็คือว่าที่อีกสองอาทิตย์จะมีคอป คอปสามสิบว่าว่าท่านนายกหรือว่าตัวแทนที่ไปอ่ะว่าจะประกาศขึ้น ว่าจะประกาศทางทางการหรือเปล่าที่ณ ยู เอ็น เอฟ ซี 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 ครับผม เพราะหลังจากนั้นอ่ะพรบต่างๆพรบต่างๆก็คงไล่ตามมาเช่นพรบอากาศสะอาด หรือพรบ ลดลด ลดลดโลกร้อนที่กำลังเข้าครม.อยู่ครับผม แต่วันนี้ผมไม่อยากมาเน้นเรื่องนั้นนะ วันนี้ผมอยากเน้นว่าถามถามว่าถ้าสมมติว่าเราไปอ่ะอุตสาหกรรมรถยนต์โดยเฉพาะ การขนส่งและการผลิตการผลิตรถยนต์อ่ะที่เป็นเสาหลักของประเทศไทยอ่ะพร้อมหรือยัง เพราะทั้งสองภาคนี้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่อนข้างสูง แต่ก็ยังเป็นความสำคัญสำหรับ เป็นความสำคัญ สำหรับระบบเศรษฐกิจของไทย ภาคขนส่งอ่ะปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศ หรือประมาณ แปดสิบเก้าจุดแปด แปดสิบเก้าจุดแปด ล้านตันต่อต่อปี ซึ่งเป็นอันดับสองรองรองลงมาจากภาคพลังงาน ก็เห็นได้ว่าเป็นค่อนข้างสำคัญ แต่ในภาคการผลิตเหมือนกัน โดยเฉพาะภาคภาคชิ้นส่วนอ่ะทุกคนก็อย่าลืมว่าก็ปล่อยเหมือนกัน ปล่อยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านตันต่อปี ก็ไม่น้อย แต่ก็ไม่ได้เยอะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องจับตามอง เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราปล่อยเรา เราสร้างรถ อี วี ที่แบบ Net Zero แต่ว่าเราก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็มีปัญหาเหมือนกัน แต่ว่าโดยรวม ภาคขนส่งพร้อมหรือยัง ทุกคนคงได้ยินว่าข่าวรถ บี อี วี โตขึ้นเร็วมาก ตอนนี้และมันโตขึ้นจริงๆ โตขึ้นเร็วจริงๆอ่ะ สัดส่วนของรถใหม่ที่เป็นรถ บี อี วี เพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบ มาเป็น สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น คันต่อปีอ่ะ มันก็มันก็โตขึ้นเร็วจริงๆ แต่ว่าถ้าดูภาพรวมอ่ะ มันอาจจะยังไม่พอนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ถ้าดูยอดขายสะสมทั้งหมดอ่ะอยู่ที่ประมาณแค่ สามแสน คันเองอ่ะ แล้วไทยไทยอ่ะมีรถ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 ยนต์อ่ะถ้าไม่รวมรถ รถสองล้อหรือรถสามล้ออ่ะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบจุดสอง ล้านคันอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะรถ บี อี วี ตอนนี้อยู่ที่ประมาณแค่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ และการไป Net Zero มันไม่ใช่แค่การเพิ่ม บี อี วี อ่ะ แต่ว่ามันคือการแค่ต้องใช้แค่รถ บี อี วี หรือหรือเทคโนโลยีอื่นๆ เช่นเอ่อไฮโดรเจนหรือหรือ fuel cells ก็แต่ว่าแปลว่าเราต้องเปลี่ยนยังต้องเปลี่ยนเยอะเหมือนกัน แล้วไทยต้องเปลี่ยนประมาณขนาดไหน ถ้าไปคำนวณแบบ forecast แบบทำโมเดลง่ายๆ ไทยอ่ะต้องมีต้องต้องขายรถ บี อี ประมาณ แปดแสนคันต่อปี เพื่อกลบมูลค่าจากจากจากสาม สามแสนขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ ล้านคันก็คือตามเลขคณิตศาสตร์เลยอะซึ่งถ้าเราขายอยู่ประมาณ หกแสน ขายรถยนต์อยู่ประมาณหกแสนคันอะนี่คือการเพิ่มขึ้นหลายหลายเท่าตัวเหมือนกัน ซึ่ง มันก็ไม่มันก็เป็นสิ่งที่อาจจะไม่ง่าย แต่ก็เป็นสิ่งที่ถ้าเราไปไป net zero จริงๆอะเป็นสิ่งที่เราต้องทำ แต่จริงๆอ่ะเราไม่ใช่แค่ต้องลดการเอ้ยเราไม่ใช่แค่ต้องเพิ่มการขาย บี อี วี อ่ะเราก็ต้องลด การใช้รถ ไอ ซี อี ด้วย เพราะว่าถ้าเราเพิ่มแค่จำนวนรถสุดท้ายสุดท้ายมันก็มีการปล่อย ไอ ซี อี การปล่อย fossil fuel เยอะเหมือนกันก็เป็นปัญหาอีกอีกด้านหนึ่งคือมันต้องทั้งขึ้นทั้งลงพอๆไปพร้อมๆกัน คือ ก็ก็ถือว่าง่ายๆ คือเราเราต้องทำอีกค่อนข้างเยอะ ผมอยากพยายามมายกตัวอย่าง case study case study จากยุโรป เพราะว่าทุกคนคงได้ยินว่ายุโรปนี้สนใจเรื่องนี้มาค่อนข้างเยอะ ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสด้านซ้าย นี่คือสัดส่วนที่ forecast ว่า ว่าค่ายหลักๆของยุโรปว่าจะสัดส่วนของการขายของเขาจะ บี อี วี กี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเมื่อปี สองพันยี่สิบสองอ่ะ อี ยู ได้ประกาศ นโยบาย Fit for ห้าสิบห้า และหนึ่งในนั้นอ่ะมันมีมาตราว่า ภายในปี สองพันสามสิบห้า เขาจะเลิกการขายรถ ไอ ซี อี แล้ว เขาไม่ใช่แบบแบนนะ แต่ว่าแค่เลิกขายเฉยๆอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะค่ายรถยนต์ส่วนใหญ่ที่ยุโรปเขาก็เริ่มปรับตัวลงแล้วคาดว่า Transport and Environment คาดว่า ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของยอดขายรถ ใน อี ยู ในปี สองพันสามสิบ จะเป็นรถ บี อี วี เพราะพวกพวกนี้มันมาจากนโยบายของพวกค่ายต่างๆ เช่น บี เอ็ม ดับเบิลยู ประกาศว่า global sales ของเขาว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็น บี อี วี Mercedes ก็เหมือนกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และ Mercedes ก็ประกาศว่าเขาก็ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกภายในเองเหมือนกัน จริงๆอ่ะ Volkswagen Renault ก็ทำเหมือนกันประมาณขึ้นอยู่ขึ้นขึ้นอยู่กับแผนเขา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโลกก็ไม่สวยมาก เช่น บริษัท Stellantis เขาเมื่อก่อนเขาบอกว่าไป ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าช่วงนี้เขาเขาก็ยกเขาก็ยกยกเลิกแล้ว แต่มีอีก sample มีตัวอย่างหนึ่งที่ผมอยากเห็นว่านี่คือ forecast อะ <coughs> แต่อยากเห็นกราฟด้านขวาคือประเทศนอร์เวย์ เขาประกาศว่าเขาจะเป็น เมืองหลวงของรถ E รถ บี อี วี อันดับโลก คือเขาออกนโยบายค่อนข้างเยอะทำทั้งลดภาษีไม่คิดถ้าคุณมีรถ บี อี วี คุณไม่มีค่าทางด่วน หรือว่าขึ้นขึ้นเฟอร์รี่ขึ้นฟรี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบ ราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างเยอะคือทางด่วนไม่ต้องจ่ายนี่ถือว่าค่อนข้างดี คุณได้เห็นเส้นสีเขียว ก็คือตอนนี้สัดส่วนของรถรถรถที่ขายมาในในนอร์เวย์อ่ะ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เป็นรถ บี อี วี ซึ่งค่อนข้างเยอะ แต่ว่ายอดสะสมก็ยังอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์มันก็ยังมีความความ lag บ้าง แต่ว่าถ้า forecast อนาคตอ่ะเพราะสัดส่วนมันสัดส่วนซื้อใหม่ค่อนข้างเยอะอะภายในปี สองพันสามสิบสาม หรือ หรือว่า สองพันสามสิบห้า รถ บี อี วี คงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันก็คงมีเหลือ ไอ ซี อี จำนวนหนึ่งเพราะว่าบางคนก็คงคงยังไม่อยากขายและอื่นๆด้วย ต่อมาโนเวย์ต่อมาโนเวย์ก็มีผู้นโยบายรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่เริ่มมามีเหมือนกันแต่ว่านั่นขอไม่พูดเรื่องนี้เพราะเดี๋ยวจะยาว เพราะฉะนั้นอ่ะ พี่ผมจะโชว์ว่า เราต้องมีนโยบายที่ค่อนข้างชัดเจนทำให้ผู้ผลิตและผู้ผู้ซื้ออะเริ่มที่จะไปว่านี่นี่คือเทรนด์นะเราและเราต้องไปแล้ว แล้วสุดท้ายผมก็กลับมาที่ประเทศไทย ประเทศไทยต้องทำอะไรบ้าง ผมขอแบ่งเป็นสองสองส่วน ส่วนแรกเราต้องสนับสนุนการเพิ่มของรถ บี อี วี ทั้งมีทั้งสนับสนุนให้คนซื้อมาซื้อมากขึ้น เช่น ตอนนี้มันมีนโยบายลดภาษีรถ บี อี วี ก็ขยายไปเรื่อยๆ อีกสักพักหนึ่ง และและมีหรือมีโครงการแลกรถ ไอ ซี อี มาเป็นรถ บี อี วี รถ อี วี ก็ได้ที่เมื่อก่อนเราก็มีเหมือนกัน แต่ว่า อีกอีกมุมมองหนึ่งคือที่ที่ผมแจ้งว่าเราต้องลดการมีรถ ไอ ซี อี ด้วย เช่น เราอาจจะเริ่มยกเลิกหรือว่าเพิ่มค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายการต่อภาษีก่อต่อภาษีสำหรับรถสำหรับรถสำหรับรถยนต์ ไอ ซี อี สิบห้าถึงยี่สิบ ที่เก่า สิบห้าถึงยี่สิบ ปี เราไม่ต้องแรงมากตัวแรกแต่ว่าเราค่อยๆทยอยขึ้นมา เพราะว่าถ้าลูกค้าคุณขายรถ ไอ ซี อี ปี สองพันสี่สิบห้า แล้วมายุดขาย สิบ ปีอะแล้วหลังแล้วเรามีนโยบาย Net Zero มาอีกหลังจากนั้นอะมันก็มูลค่าก็ตกไปเหมือนกัน เราต้องค่อยๆทยอย เพราะว่าลดภาระคน แต่อีกหนึ่งปัจจัยที่ผมอยากให้ทุกคนรู้ก็คือ เราก็ต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้วย ต่อให้ถ้าพรุ่งนี้เช้าเรามีรถ บี อี วี ทั้งทั้งประเทศตอนนี้เรายังไม่มีเรายังไม่มีโครงสร้างพื้นฐานพอ โดยเฉพาะเช่นที่ชาร์จ เราตอนนี้เรามีอยู่ที่ชาร์จ หัวชาร์จเรารถ อี วี ประมาณ หมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง หัว จริงๆ ถ้าเราเปลี่ยน ยี่สิบ ล้านคันอ่ะ เราต้องมีประมาณ เกินหัวชาร์จเกินล้านเลย นี่อาจจะฟังดูเยอะเพราะเพิ่มขึ้นเกือบพันเท่าอ่ะ แต่ว่าถ้าเห็นว่า อี ยู อี ยู บอกว่าเขาต้องการที่ชาร์จ สามจุดห้า ล้านหัวสำหรับรถ เจ็ด ล้านคัน ก็ ratio สองต่อหนึ่ง หรือว่าอเมริกาเหมือนกัน ถึงแม้ว่ามีทรัมป์ยังก็เหอะ Department of Energy ของเขาอะบอกว่าต้องมีที่ชาร์จ ยี่สิบแปด ล้านหัวสำหรับรถ อี วี อี วี อยู่ประมาณ สามสิบ ล้านคันอะคือ ratio มันต้องค่อนข้างสูง มันต้องรวมทั้งภายในบ้าน ทั้งทั้ง public ด้วย เพราะฉะนั้นอะเราต้องไปค่อนข้างไกลเหมือนกันทั้งโครงสร้างพื้นฐานทั้งทั้งรถ บี อี วี อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำด้วยคือเพิ่มเพิ่มพลังมันเพิ่มพลังงานหมุนเวียน ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์เราต้องไปเกือบร้อยเราต้องไปร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งเพิ่มสัดส่วน ทั้งเพิ่มมูลทั้งเพิ่มจำนวนเพราะเพราะถ้าเราเปลี่ยนไป บี อี วี หมดเลยอะพลังงานเราก็เกือบจะพอแล้ว พี ดี พี อยู่ที่มา เจ็ดสิบเจ็ดเอ่อเอ่อ พี พี สองพันสามสิบเจ็ด หรือที่มา เจ็ดสิบเจ็ด เทเลวัตต์ ซึ่งถ้าเปลี่ยนจริงๆอ่ะมันคงพอเป๊ะแต่ว่า อี กา ชอบมีเอ่อเขาเรียกว่า buffer ซึ่งเราจริงๆเราคงคงเพิ่มอีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้เขาอุ่นใจ นี่คือหลักการของพลังของการของกระทรวงพลังงาน เพราะฉะนั้นผมก็ปิดท้ายคือการเร่งเป้าหมายของ Net Zero ของไทยอ่ะถึงแม้เป็นสัญญาณที่ดีเราแต่ว่าเราต้องรอประกาศอีก สองสาม อาทิตย์ว่าที่ คอป สามสิบ มันจะมาจริงมันจะมาจริงหรือเปล่า และหลังจากนั้นน่ะกฎหมายพรบลดโลกร้อน หรือว่าอากาศสะอาดจะมาตามหรือเปล่า หลังจากนั้นเราก็ต้องสร้างผู้นโยบาย เช่น การเพิ่มการลดภาษีให้มันยาวขึ้น หรือว่าการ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 ลงทุนให้เปลี่ยนรถจากรถ ไอ ซี อี มาเป็นรถ บี อี วี และสร้างโครงสร้างและโครงสร้างและสร้างโครงสร้างพื้นฐานครับผมขอบคุณมากนะครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ